รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับสู่รายการตลาดสดพระรามสี่วันนี้พามาในเมืองหน่อยค่ะแถวประดิพัทธ์มาอยู่ที่ The Camping Ground นั่นเองนะคะปอดเล็กๆนะคะใจกลางประดิพัทธ์ในซอยแถวนี้คอนโดเยอะคนแยะแต่ว่ายังมีพื้นที่สีเขียวเล็กๆที่คอยฟอกปอดของชาวประดิพัทธ์อยู่ข้างในนะคะเป็นแนวแคมปิ้งของกินเยอะเลยอ่ะตามมา
The Camping Ground Community Size Mini ที่ถูกโอบล้อมด้วยสีเขียวของต้นไม้ขนาดใหญ่ แค่เดินเข้ามาก็รู้สึกว่าปอดของเรานั้นสุขภาพดีเฉียวค่ะ The Camping Ground มาง่ายอยู่ติดกับถนนประดิพัทธ์ระหว่างซอย สิบสอง กับซอย สิบสี่ เข้ามาจากแยกสะพานควายอยู่ฝั่งซ้ายมือ นิดเดียวเจอเลย
ข้างในนะคุณผู้ชมนะเขาก็จะมีสตรีทฟู้ดร้านอาหารต่างๆนะคะบรรยากาศก็ดีชิลๆแต่ละร้านเนี่ยเขาก็คัดสรรมาเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นขนมจีนปักใต้เนาะก็จะเป็นอุ้ยพระเนื้อพระ เอาผัดกะเพราต่างๆเธอยำเยิมเขาก็มีของกล่องกินพิซซ่งพิซซ่าเขามีหมดลาบป่งลาบเป็ดพิซซ่าก็น่ากินอุ้ยแต่ละเดี๋ยวเดินเข้าไปดูดีกว่าคุณพี่สวัสดีค่ะ
ใน Camping Ground มีอาหารให้เลือก eat กันฉ่ำไม่ว่าจะกินเล่น ๆ จะกินจริงจัง แบบไทย อีสานหรืออิตาเลียนที่นี่มีหมดอย่างพิซซ่าแลบของพี่เสีย ร้านพิซซ่าบ็อกเล็ก ๆ ที่ดูเหมือนจะธรรมดา ธรรมดา แต่คุณคะ ร้านนี้พี่แกทำถึง เพราะแกทำแป้งเองจ้า
เขาบอกพิซซ่านี่เป็นแบบ homemade จริงไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
คุณพิซซ่าของที่ร้านเป็นสไตล์อะไรอะคะ
เป็นสไตล์อิตาเลียนค่ะ
เป็นอิตาเลียนแท้เลยไหม
ใช่
พิซซ่าพี่ทำไมแป้งมันสำเร็จแบบนี้ล่ะจ๊ะพี่
ตอนแรกเราเปิดร้านก่อน
อ่า
เวลาเราจะขยายไปร้านสองร้านสามร้านสี่ทำยังไง ทำยังไงจะต้อง
มันไม่มีใครไปตีแป้งลอยฟ้ามันไม่มีหรอกมันยากจะตายมันต้องเรียงกันเป็นปีๆ
โอ้ ใช่ใช
เพราะฉะนั้น่พี่พอเปิดร้านขายพิซซ่าแล้วพี่ก็เลยรู้สึกว่าเออทำแป้งสำเร็จขายดีกว่า
ใช
ถ้าเราขยายสาขาเราก็เอาแป้งที่เราทำเสร็จแล้วในโรงงานของเราเนี่ยไปอยู่ตามสาขาก็ทำหน้าทำซอสแล้วก็อบได้เลยอย่างนี้ดีกว่า
่ ใช่ เร็วด้วย
นี่คือสิ่งที่พี่ตั้งใจเอาไว้
เจ้าแป้งเนี่ยมัน pre-cook นะคะ
ค่ะ
ก็คือมันสุกแค่ประมาณหนึ่งมันไม่ใช่ว่าสุกจนกรอบจนเกรียมแล้วไม่ใช่
อ๋อ ค่ะ
เขาสุกแค่ครึ่งเดียว
พีคูก็คือทำให้เหมือนสุกแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครึ่งเดียว
เพื่อว่าเราจะเอามาใส่หน้าต่างๆแล้วมาอบอีกทีหนึ่ง
ใช
ไม่ต้องไปตกไม่ต้องไปตีไม่ต้องไปลอยฟ้า
่ หนึ่งชั่วโมงได้หนึ่งถาด
ก็ไม่ไหวหรอก
ลูกค้าไปนู่นแล้ว
ลูกค้าไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำมาแบบนี้แล้ว
ใช่ สิบนาที
โมหรือเปล่าคะคุณพี่สิบนาทีกับพิซซ่าหนึ่งถาดมีจริงไหมพี่เสียบอกมีจริงๆจ้ามีที่พิซซ่าแลบของพี่เสียนี่แหละอย่างที่บอกว่าทำแป้งเสร็จมาแล้วหน้าร้านตรงนี้แค่แต่งหน้ากับอบแค่นั้นถ้าเตรียมของพร้อมทุกอย่างจบอย่างวันนี้พี่เสียก็ชวนเจ๊บุโกะทำหน้าเห็ดทรัฟเฟิลกับ Parma ham แบบ half half จะได้ชิมถึงสองรสชาติพี่เสียบอกว่าไม่ได้จะโชว์ความเร็วแต่อยากจะโชว์ความหน้าความตาโชว์ความอร่อยแบบอิตาเลียนสไตล์แท้ๆ
คุณปุ๊กกุจะต้องทานแล้วก็เว้นขอบไว้อย่าอย่าทานเต็มขอบใช่เพราะว่า
เอาตรงนี้ ต้องทาไว้ตรงนี้
ใช่เพราะเวลาถ่ายรูปจะสวยค่ะ
เอาใส่ตรงกลางก่อน แล้วซอสพี่ก็ตีเองทำเองเลยเหรอโอ้มันน่ากินเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเรา เพราะว่าเราต้องทำขายด้วย ให้แบบเป็น one stop service เลย
อันนี้มอสซาเรลล่าชีสขูดเย็นๆเพื่อความยืด
ค่ะ
โอ๊ย อ่าได้ละ
อ้าว เสร็จแล้วเราจะทำทรัฟเฟิลนะคะถ้าเราทำทานเองอ่ะอยากกินแค่ไหนก็ใส่ไปเลยใช่ปะ
ใช่แต่ถ้าทำขาดแล้วก็ต้องมี limit อะพี่
ใช่
พอยัง
พอละค่ะ
โอเค
อ่าเพราะว่าทีนี้เป็นเพราะว่า Parma ham เนี่ยเรากินดิบเพราะฉะนั้นเราจะต้องอบก่อน
อ่าถูก แล้วค่อยมาวางค่ะแม่ทีหลังไม่งั้นมันสุก่เกิน
ใช ใช่
เห็นไหมพี่เทคนิคนะ
ก็คือไฟเนี่ยสามร้อย up นะคะถ้าสามร้อยยี่สิบได้ก็สามร้อยยี่สิบไปเลยทั้งบนแล้วก็ล่างนะคะ ไฟแรงใช้เวลาน้อยแป้งกรอบนอกนุ่มใน
โอเค
ค่ะเราจะต้องมีหินลาวานะคะในเตา
จ้ะ
การอบพิซซ่าควรใช้หินลาวาเพราะจะทำให้แป้งข้างใต้เนี่ยกรอบ
ไม่ติดด้วย
ใช่
หินลาวาแบบนี้พี่เสียจะใส่ไว้ในเตาอบเวลาอบพิซซ่าเสร็จจะทำให้ขอบของแป้งพิซซ่ากรอบนานพองสวยสีสันของแป้งน่ากินสุดแล้วพี่เสียก็โยนพิซซ่าเข้าไปในเตาทันทีแต่ก่อนจะอบต้องวอร์มเตาให้ร้อนก่อนนะคะไม่ใช่เปิดเตาแล้วเอาเข้าอบได้เลยนะสาว
ว่าเราจะรู้เนอะก็คือเราจะได้กลิ่นหอมอ้าวได้แล้วจริงๆด้วย
อุ้ยได้แล้วจริงๆด้วยเธอ
หอมไหมหอมไหม
โอ้ my god ลูกค้าพี่มาแล้วเนี่ย
คุณปุ๊ก ตัดได้ไหม
พี่สอนนะตัดยังไง
นี่เลย ใช่
อุ้ยได้เลยอ่ะพี่ของพี่ตัดทีเดียวขาดเลยอ่ะ
ใช่ ส่วนใหญ่จะตรงนี้
อุ้ยเก๋
อ่ะ อ่าเสร็จแล้ว เราก็วาง Parma ham ค่ะ
นี่ถอดนี่ถาดเท่าไหร่อ่ะ
สามร้อย สามร้อยแปดสิบหรือเปล่า
สามร้อยแปดสิบเพราะพี่บอกเอาแพงก่อนแพงก่อนขึ้น
เพราะว่า ใช่ อันนี้เป็น rocket
ล็อกเก็ตสลัด
ใช่ อ่าเสร็จแล้วนี่ค่ะนิดนึง แบ็ค
โอ้ยตายเวอร์เกินอ่ะ
เสร็จแล้วสวยมากค่ะ
truffle sauce
มีเทคนิคด้วย
ยังไงแม่
เพราะว่าเราอบแล้วค่อยมาราดซอส
เพราะว่า
จะทำให้ชุ่ม แต่ถ้าเกิดเราราดก่อนแล้วนำไปอบมันจะแห้ง ใช่ปะ คนแล้วก็ราดไปเลยค่ะเดี๋ยวเขาจะใช่เขายังร้อนอยู่เดี๋ยวเขาก็จะซึมดูดซับ
เนี่ยหรอ ให้เยอะให้แยะแค่ไหนพี่บอกมานะ
ค่ะราดไปเลยชุ่มๆ
อุ้ยแต่ละรสจังเลยอ่ะ truffle sauce มีขายอีก
ชอบแค่ไหนใส่แค่นั้นค่ะใส่ไปเลย
พี่ไม่ห่วงซอสเลยเหรอเนี่ย
ไม่ไม่ของเราเนี่ยใส่เต็มเลยอ่ะ
พี่พูดจริงพูดเล่น
จริง
พี่เยอะมากอ่ะ
อ่าพาเมซานชีส หอมนัวเป็นเหมือนผงชูรสของชาวอิตาเลียนก็คือพาเมซานชีส
ใส่หมดหรือเปล่านี้ต้องใส่ไหม
ได้ใส่ด้วยก็จะหอมเลยค่ะ
สามร้อยแปดสิบบาทขายได้ยังไงอ่ะ ว้ายตัวแม่ตัวมัมโอ้โห อ๋ออากาศร้อนจังเลยร้อนมากคุณผู้ชม อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องเครื่องดื่มเย็นๆเครื่องดื่มสู้ร้อนสู้เผ็ดต้องเครื่องดื่มเย็นๆเท่านั้นค่ะ วันนี้บุโกะมีแคมเปญดีจากเย็นๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะกับเย็นๆแลกฟรีหกขวดบอกเลยกำไรเห็นๆมีแต่คุ้มกับคุ้มรักมาก สะสมชิ้นส่วนคูปองลังเย็นๆครบทุกรสชาติขนาดสิบบาทจำนวนหกชิ้นแลกฟรีเย็นๆเก๊กฮวยหกขวด ความคุ้มค่าอยู่ตรงนี้พ่อค้าแม่ขายเอามาขายต่อได้กำไรจุกๆหรือลูกค้าทั่วไปอย่างเราๆแบบบุโกะก็ได้เย็นๆมาติดตู้เย็นเอาไว้กินคลายร้อนต้องหกขวดนะยิ่งสะสมเยอะยิ่งกำไรเยอะรีบๆสะสมกันเยอะๆนะคะซึ่งคุณผู้ชมสามารถนำไปแลกได้ที่แมคโครทุกสาขาและร้านค้าที่ร่วมรายการทั่วประเทศเลยนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้เลยค่ะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมไปที่ Facebook ของเย็นๆได้ตรงนี้เลยนะคะร้อนๆแบบนี้อย่าลืมนะคะสู้ร้อนสู้เผ็ดสู้ด้วยเย็นๆเท่านั้นนะคะ
ร้อนนะคะร้อน พอดีพี่แท้ไปเจอร้านพิซซ่าอยู่ร้านหนึ่งที่ฮ่องกง
ค่ะ
เขาเปิดประมาณหกเจ็ดสาขาเขาขับลัมโบกินี่
โอ้ยตายแล้วหน้าไหนขายดีสุดจ๊ะ
เออจริงๆจะเป็นเนื้อวัวครับเป็น signature แต่ว่าวันนี้เนื้อวัวหมด
เนื้อวัว เนื้อวัวหมด
ใช่
เอาเป็นเนื้อพี่แทนได้ไหมจ๊ะขอเข้าไปหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ทางเข้าอยู่ไหน
นี่เลย
ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดย Air Carrier X Inverter Plus น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ พิซซ่าแลบเปิดขายใน The Camping Ground มากว่า เจ็ด ปีแล้วล่ะค่ะ แม้เศรษฐกิจจะดูเงียบ จะดูหงอย แม่ค้าบ่นกันอบ แต่พี่เสียอยู่ได้ ลูกค้ายังเหนียวแน่นหนึบ นอกจากขายหน้าร้านเขายังขายวัตถุดิบต่างๆอีกด้วย โดยเฉพาะแป้งพิซซ่าสูตรต้นตำรับอิตาเลียนแท้ๆ ที่ใครได้กิน ต้องทวินหา และเวลาพี่เสียแต่งหน้าพิซซ่าแกไม่ห่วงเครื่อง อะไรจะทำให้อร่อยแกฟาดไม่ยั้งค่ะ ชีสเอ่ยซอสทรัฟเฟิลเอ่ยแหม่โม้มาซะเยอะงานนี้เจ๊บุโกะต้อง confirm ความเด็ดของพิซซ่าแลบให้คุณผู้ชมมั่นใจหน่อยสิคะว่า พี่เสียแกพูดจริงหรือเปล่า
ร้อนนะคะระวังนิดนึงร้อน
บอกเลยว่า อืม
เป็นไง
อร่อยมากเลยอ่ะเจ๊ คุณผู้ชมพูดตรงๆนะ ถ้าแป้งมันไม่สำเร็จอ่ะ ถ้าบุคคลนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วพี่หนูให้พี่ทำใหม่ๆอ่ะหนูคิดว่าพี่ตีแป้งเมื่อกี้นะแป้งอ่ะ บางกรอบข้างๆหนานุ่ม ชีสดีซอสสีส้มๆที่พี่ที่พี่ใส่เขาเรียกว่าซอสอะไรอ่ะ
ซอสพิซซ่า
อ๋ออร่อยมากเปรี้ยวๆซอสทรัฟเฟิลพี่อ่ะมันหอมมาก
ใช่
แล้ว
หอมเข้าไปข้างในเลยอ่ะ
แล้วว่าพี่ยังไม่ห่วงอ่ะมันก็ยิ่งอร่อย
ค่ะ
ดูถามหน่อยต่างชาติ original ต้นฉบับเขามากินเขาว่าไงบ้าง
เขาบอกว่าอร่อยมากเหมือนกับที่กินที่อิตาลีเลย ใช่
แล้วเรารู้สึกยังไงพออย่างนั้นอ่ะ
เอาเราก็ดีใจนะคะ
เออ
ค่ะ
ต่างชาติยังงงมากินพิซซ่าที่ไทยทำไมอร่อยเหมือนกินที่บ้านตัวเองจะบ้า อย่างที่บอกค่ะว่าพี่เสียเขาขายวัตถุดิบทำพิซซ่า ฉะนั้นใครที่มองหาไม่ว่าจะเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริม ลองมาคุยกับพี่เสียดูค่ะ แถมเขายังสอนวิธีทำลงในต่อๆด้วย เห็นไหมคะว่าการทำพิซซ่าของคุณจะไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอีกต่อไป แต่ถ้าใครยังกลัวว่าไม่เป๊ะ คุยกับพี่เสียได้เลยค่ะ พี่แกใจดี บางทีอาจมีไปสอนถึงที่ร้านให้ด้วยอ่ะเมื่อกี้เราได้ชิมแป้งที่พี่เสียทำแบบ frozen สามารถเก็บได้ยาวนาน ในตู้เย็นเป็นเดือนๆแล้วคราวนี้มาลองชิมแป้งโดพิซซ่าที่พี่เสียทำสดๆ ซึ่งพี่เสียทำมาจากบ้านแล้ว แต่จะเอามายืดให้เราดูค่ะ
เราจะใช้ แป้งข้าวโพดเนาะเกล็ดแป้ง
แต่พี่ก็เก่งนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
หนูทำไม่ได้นะอะไรแบบเนี้ย
วิเสร็จแล้ว
จริงเหรอ
ทำไมมันง่ายจัง
เออพี่ทำมากี่ปีแล้วเนี่ย
เจ็ดปีเจ็ดแปดปี
ที แต่พี่ก็ต้องเรียนรู้มาจนพี่ทำได้ดีขนาดเนี้ย
ที่จริงอ่ะพี่จะต้องขอบคุณลูกค้านะเพราะว่าลูกค้าแรกๆเนี่ยที่เขาแบบซื้อของเราอ่ะโดยที่แบบเออไม่รู้ว่ามันจะอร่อยมากไหมอย่างเงี้ยแต่เขาก็ยอมซื้ออ่ะ
ทำไมอ่ะ
แล้วเขาก็แบบเหมือนกับ
มาบอกเราว่ารสชาติเป็นยังไงปรับตรงไหนป่รุงตรงไหน
ใช ใช่ใช่เหมือนกับเขาก็ช่วยเราพัฒนาเนาะ
หนูไม่คิดเลยว่าพิซซ่าพี่จะอร่อยขนาดนี้เพราะตอนแรกหนูคิดว่าแบบมันจะอร่อยจริงไหมอ่ะ
เสร็จแล้ว <laughs> แล้วก็วางหน้าแล้วก็อบได้แต่ความยากอะนะ
เนี่ย
เพราะว่ามันเป็นแป้งสดมันลื่นมันจะไม่เหมือนแป้งเมื่อกี้แล้วที่ว่ามัน pre-cook ใช่ไหม
แล้วความอร่อยเหมือนกันไหม
เหมือนกันเพราะว่าพี่เซนะคนสั่งวันนี้พี่เซก็ถึงจะตีถึงจะทำแล้วก็ส่งเลยมันก็ได้รับของมาในสองสามวันอย่างเงี้ย
แล้วแป้งอันนั้นคือเก็บได้นานไหม
แช่ฟรีซได้นานไปเลยค่ะสามเดือนเลยแต่ส่วนใหญ่ลูกค้า
เลิศ วันต่อวันก็หมดแล้ว
นานสุดนะใช่นานสุดนะเดือนหนึ่งอะ
เดือนหนึ่งนี่เขาต้องสต็อกสต็อกเยอะมากนะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ใช่สองสามร้อยแผ่นอะบางเจ้าถึงได้ว่าเราเออที่ทำแป้งสำเร็จอะดีแล้ว
ต้องยกนิ้วให้หน้าตาพิซซ่าของพี่เสียค่ะ หน้าตาดีทุกหน้า คือเห็นแล้วต้องร้องว้าวอะแก ซึ่งนอกจากพิซซ่าก็มีอาหารอย่างอื่นด้วย พวกสปาเกตตี้หรือจะเป็นปังกระเทียมที่กินคู่กันนะ มันเลิศจริง อย่าว่าแต่ต่างชาติเลยค่ะ ไทย people อย่างเราก็งง งงว่าทำไมมันอร่อยอย่างนี้
ก่อนจะเปิดร้านพิซซ่าเนี่ยเขาบอกว่าพี่ก็เคยมีร้านอาหารที่ฮ่องกงนะ
ใช่ใช่จริงค่ะเป็นร้านอาหารไทยขายข้าวมันไก่
จริงไหม เป็นร้านอาหารที่ฮ่องกงขายข้าวมันไก
ใช่่
แล้วทำไมกลับมาล่ะพี่
คิดว่าถ้าเรากลับมาเมืองไทยเราคงจะต้องไม่ขายอาหารไทย
อ่าฮะ
เราคงจะต้องมีอะไรที่แปลกใหม่
ค่ะ
แล้วพอดีพี่แท้ไปเจอร้านพิซซ่าอยู่ร้านหนึ่งที่ฮ่องกง
ค่ะ
ทำขนาดยี่สิบนิ้วใหญ่มากแล้วเขาก็ตัดแบ่งใช่
ใหญ่มาก อ๋อแล้วตัดไปขายเป็นชิ้นๆ
ใช่เสร็จแล้วเขาเปิดประมาณหกเจ็ดสาขาเขาขับลัมโบกินี่
โอ้ยตายแล้วเราก็เลยอยากขับแลมโบอย่างเขาบ้าง
อยากมาก
เราก็เลยทำยังไงแล้วเราไปได้สูตรจากเขามาเหรอ
ไปเรียนค่ะไปเรียน
ที่ไหน
แต่ไปเรียนกับเชฟชาวอิตาลีที่ภูเก็ต
อ๋อบินไปเรียนที่ภูเก็ต
ใช่
ซึ่งอันนี้มันเป็นพิซซ่าเป็นของพวกชาวอิตาเลียนอยู่แล้ว
ใช่ใช่
แล้วพอไปเรียนปุ๊บเราได้สูตรความอร่อยอร่อยเหมือนต้นฉบับไหมพี่
เอ่อยังมีปัญหานิดนึงตรงที่ไม่ถูกปากคนไทย
จ้า
ก็เลยมาปรับอีกนิดนึงค่ะ
พี่เสียบินจากฮ่องกงมาเรียนกับเชฟชาวอิตาลีที่ภูเก็ตค่ะ เพื่อให้ได้รสชาติพิซซ่าแบบต้นตำรับแท้ๆ จากนั้นก็ยังไม่ได้เปิดร้านเลย ก็ยังขายข้าวมันไก่อยู่ที่ฮ่องกง แต่ก็ลองผิดลองถูกอบพิซซ่ากินเป็นว่าเล่น จนเก่งก็เลยกลับมาเปิดหน้าร้านขายที่บ้านแถวท่าข้ามพระรามสองค่ะ ด้วยรสชาติความเป็นพิซซ่าแท้ๆ ก็เลยขายดีขายได้ หลังจากโควิดพี่เสียก็เลยตัดสินใจกลับมาอยู่ที่เมืองไทย มาจริงจังกับพิซซ่าที่ตัวเองตั้งใจทำนี่ละค่ะ ซึ่งก็มีลูกค้ามาติดต่อขอแผ่นแป้งไปขายด้วย ก็เลยเกิดเป็นโรงงานทำแป้งพิซซ่าที่บ้านเลย ตอนนี้เข้าปีที่เก้าแล้วล่ะค่ะ ลูกค้าก็ยังซื้อต่อเนื่องมาตลอด
พอเปิดขายแล้วกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ขายดีมากนะคะ
โอ้
ที่ตึกของเราขายดีมากที่ท่าข้าม
ค่ะ
ใช่
พอขายดีจากนั้นก็ต้องเริ่มคิดถึงการขยายสาขาแล้วเพราะอยากขับ่แลมโบกินี่ละเออ
ขยาย ใช <laughs> ใช่ค่ะ
นะแล้วพอขยายปุ๊บสาขาที่สองอยู่ไหน
สาขาที่สองอยู่จุฬา
อ๋อจุฬา
จุฬาสี่สิบเอ็ด
อ่า
ใช่แล้วก็มาที่นี่
ลูกค้าที่ Camping Ground จะมีทุกกลุ่มค่ะ วัยรุ่น เด็ก ครอบครัว ออนไลน์ก็แน่น สั่งไปเลี้ยงตามออฟฟิศก็บ่อย พี่เสียก็เลยฝากขอบคุณลูกค้าผ่านรายการตลาดสดพระรามสี่ของเรามาด้วย ที่คอย support พิซซ่าแลบร้านพิซซ่า box เล็กๆของพี่เสีย แต่ความอร่อยบอกเลย ไม่เล็กค่ะ อยากให้ทุกคนได้มาลองชิม และการกินพิซซ่าให้อร่อยพี่เสียฝากบอกมาว่า จะต้องกินร้อนๆ คุณจะได้ลิ้มรสความยืดของชีสแบบนี้ ฉะนั้นมากินหน้าร้านคือดีสุดค่ะเนอะกินพิซซ่าจบคิดว่าจะอิ่ม no จ้าเจ๊บุโกะเดินต่อ แล้วก็เดินมาสะดุดกับสิ่งนี้
อุ๊ย ใหญ่จังเลยอ่ะ
อะไรใหญ่ยะ
ขนมปังไงยะขนมปังไม่เห็นเหรอขนมปังใหญ่ขนาดเนี้ยเท่าแขนเท่าขาเลยคุณชื่ออะไร
ครับ อาเปยครับ
อาเปยอาเปยแปลว่าอะไรจ๊ะ
เออไม่ได้แปลว่าอะไรเป็นชื่อเฉยๆครับใช่ใช่ครับ
ชื่อเฉยๆอาเป ยแล้วคุณขายอะไรเนี่ย
เป็นแซนด์วิชครับ
ถ้าเป็นขนมปังฝรั่งเศสจะเรียกว่าลาบาแกต
เป็นแซนด์วิช อ่าใช่ครับ
แล้วแล้วของคุณเรียกว่าอะไร
ก็เป็นบาเก็ตเหมือนกัน
ก็เป็นบาแกตเหมือนกันหน้าไหนขายดีสุดจ๊ะ
อ่า เออจริงๆจะเป็นเนื้อวัวครับเป็น signature แต่ว่าวันนี้เนื้อวัวหมด
เนื้อวัว เนื้อวัวหมดเอาเป็นเนื้อพี่แทนได้ไหมจ๊ะ
ใช่
ร้านนี้ต้องแวะค่ะ เพราะเด่นจริง เด่นที่ความใหญ่ของอเปย เอ้ย ของขนมปังบาเกรตแบบฝรั่งเศสของร้านอเปยแซนด์วิชตามชื่อของอเปย หนุ่มหน้าใสวัย ยี่สิบแปด ปี ที่มีใจรักในการทำขนมปัง เพราะทุกอย่างในร้านของอเปยทำเองหมด
ขนมปังอันเนี้ย
ครับ
หนูทำเองไหม
ทำเองเลยครับทำเองเลย
อาเปยทำเองเลยเหรอ
ใช่ทำ
ไปเรียนมาที่ไหนอ่ะ
เออไม่ได้เรียน แบบพัฒนาด้วยตัวเอง
ดูจากยูทูบ เนี้ยเหรอ
ใช่
แสดงว่าพื้นฐานก็ต้องเป็นคนทำขนมอาหารอะไรอย่างงี้เป็นอยู่แล้ว
พื้นฐานเรียนมา ใช่เรียนมาครับ
ด้านไหนจ๊ะ
เรียนอาหารเลยครับ
ที่ไหนมาจ๊ะ
มอรังสิตครับ
ไอ้ เปยพี่อยากเข้าไปทำกับอาเปยด้วยอ่ะขอเข้าไปหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ทางเข้าอยู่ไหน
นี่เลย
เนี่ยเปยลองเข้าลองออกมาดูสิ แล้วเปยเข้ามาสิ
นี่แหละ
พี่อยู่ตรงนี้เราก็พี่ไม่อยากจะเสี่ยงอ่ะ
<laughs> โอเค
ปกติชิ้นนึงทำกี่นาทีอ่ะ
ประมาณสิบนาทีครับ
วันนี้เหนื่อยไหมจ้าตั้งแต่เช้า
ไม่เหนื่อยครับเห็นหน้าพี่บุโกะก็หายเหนื่อยแล้ว
เนี่ยพูดอย่างเงี้ยพี่สามารถกินขนมปังบาเก็ตทั้งชิ้นแบบเข้าคอแบบไม่ทางขวางให้เปยดูก็ได้นะ
ข้างขวางเลยแหละครับ
ตอนทำครั้งแรกทำบนคอนโดก่อนจริงหรือเปล่า
ใช่ครับทำบนคอนโดก่อนทำขายออนไลน์อย่างเดียวเสร็จแล้วครับพี่บูโกะ
อุ้ยเปย
The Fried Pork Steak Sandwich กับเอ่อ Crispy and Soft Paris ครับบาเก็ต
โอ้โห มันยิ่งใหญ่มันใหญ่มากชื่อไม่รู้ว่าเป็นแปลว่าอะไร อุ้ยหอมจังเลยอ่ะโอ้ถึงว่าไม่ขายดีตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดย เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำเก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง พริกไทยตราไร่ทิพย์ นมถั่วเหลืองและตะซอยงาดำอเปยแซนด์วิชเพิ่งมาเปิดขายที่ The Camping Ground ได้ไม่ถึงปีค่ะอเปยเพิ่งจะเปิดหน้าร้านที่นี่ที่แรก แล้วก็จะมาที่ร้านตั้งแต่ช่วงเช้าเพื่อมาทำขนมปังบาเกรตกว่าจะเสร็จก็ทันขายช่วงเย็นพอดี
อันนี้คือกรอบนอกนุ่มในเรียก่ว่า
ใช Crispy and Soft Paris
crispy and soft Paris อ่าต่อไปจ้า
ครับ แล้วก็ตัว Hard Classic ครับ
ก็คือแข็งแข็ง
ใช่แข็งเลยตัวนี้
แข็งนอกนุ่มใน
ใช่
ต้องใช้แบบเลื่อยหั่น
ไม่ขนาดนั้นครับมีดก็ได้มีดธรรมดา
ไม่ต้องเลย มีได้เลยโอเคแล้วต่อไปนะจ๊ะ
ใช่ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น soft viennoise ครับตัวนี้จะเป็น
อันอันนี้เป็นยังไงอ่ะ
เป็นตัวนุ่มหอมเนย ใช่ตัวนี้เลยคือตัวจริงเขา
หรอ ตัวจริง
อ่ะครับ
ตัวจริงเป็นแบบนี้ปะจ๊ะ
ถูกต้อง
ความอร่อยมันอยู่ตรงไหนเนี่ยเปิดให้พี่บุ๊กฟังหน่อย
อ่าเขาจะมีความหอมของเนยครับใช่แล้วก็มีส่วนผสมของน้ำตาลด้วยมี
ค่ะ อืม
ใช่ประมาณนี้ครับจะออกหอมหอมเนยหวานหวานหมด
พี่ขอเป็นเนื้ออะไรก็ได้ที่แบบอาเปยทำแล้วใส่ใจให้พี่บุโกะอ่ะ
ได้เลย
เขาบอกว่าตอนแรกอาเปยอ่ะตอนทำครั้งแรกทำบนคอนโดก่อนจริงหรือเปล่า
ใช่ครับทำบนคอนโดก่อนทำขายออนไลน์อย่างเดียว
ขายออนไลน์ก่อนตอนแรก
ใช่ครับ
คอนโดอยู่แถวไหนจ๊ะ
อยู่แถวเตาปูนครับ
เออเดี๋ยวพี่ลองไปดูซิว่ากลิ่นในห้องมันจะแบบเหมือนกลิ่นตรงนี้ไหมเนาะ
ได้เลยครับได้เลย
อยู่กับแฟนหรืออยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวครับ
สบายใจละ อายุเท่าไหร่แล้วว่า
ยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปดเป็นวัยรุ่นสร้างตัว
อ่าถูกต้องครับ
ปกติชิ้นหนึ่งทำกี่นาทีอ่ะ
ประมาณสิบนาทีครับ
วันนี้เหนื่อยไหมจ้าตั้งแต่เช้า
อ๋อไม่เหนื่อยครับเห็นหน้าพี่บุโกะก็หายเหนื่อยแล้ว
เนี่ยพูดอย่างเงี้ยพี่สามารถกินขนมปังบาเก็ตทั้งชิ้นแบบเข้าคอแบบไม่ ทางขวางให้เปยดูก็ได้นะ
ข้างขวางเลยเหรอครับ
อยากรู้ว่าเวลาเปยขายเปยขายได้อันกี่อันนะจ๊ะ นับเป็นชิ้นไหมหรือนับเป็นยังไง
นับเป็นชิ้นก็ได้ครับถ้าตัวนี้ก็ประมาณยี่สิบ
ยี่สิบ
ใช่แล้วก็มีตัวอื่นด้วยครับ
วันหนึ่งหนึ่งขายรวมๆกันประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ ชิ้น แค่นี้อาเปยก็ดีใจแล้วค่ะ เพราะแต่ละขั้นตอนกว่าจะได้ต้องใช้เวลา แล้วอาเปยทำคนเดียว ฉะนั้นบอกลูกค้าที่จะมาชิมแซนด์วิชของอาเปยไว้ตรงนี้เลยนะคะว่ารอได้ก็รอ รอไม่ได้ก็รอหน่อยนะคะ เพราะอาเปยจะทำตอนที่ลูกค้ามาสั่งเท่านั้น ไม่ได้ทำไว้ล่วงหน้า และหลังจากเตรียมทุกอย่างเสร็จก็ต้องเอามาประกอบเป็นแซนด์วิช โดยอาเปยจะผ่าขนมปังตามแนวยาว บีบมายองเนสสูตรที่อาเปยคิดเอง โปะหมูที่ grill เสร็จและหั่นพอดีกินลงไปแบบจุกๆ เฟรนช์ฟรายมาจากเทลงมาเลย ราดซอสลงไปอีกช่ำๆ เธอเอ้ย แค่ดูก็น่า eat แล้ว
เสร็จแล้วครับพี่บูโก
อุ้ยเปย
The Fried Pork Steak Sandwich กับเอ่อ Crispy and Soft Paris ครับบา
โอ้โหมันยิ่งใหญ่มันใหญ่มากชื่อไม่รู้ว่าเป็นแปลว่าอะไร
ชื่อเต็มเลย
อืม อุ้ย หมูเอาไปกริลก่อนใช่ไหมเอาไปย่างใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อุ้ยหอมจังเลยอ่ะอืม โอ้ถึงว่าไม่ขายดีสมแล้วที่ขายดี
ขอบคุณครับ
เพราะมันอร่อยและสำคัญคือพี่ว่ามันแปลกดี
ครับ
พี่ว่ามันต้องมีความชอบด้วยนะเพราะว่ามันกว่าจะทำเสร็จชิ้นหนึ่งมันนานนะ
ใช่ครับ
ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
ธุรกิจนี้ไปได้แน่นอนเพราะมันใหญ่มากมันอร่อยมากมันเก๋มาก
ขอบคุณครับ
ขอให้ขายดิบขายดีนะ
ขอบคุณครับ
แซนด์วิชชิ้นนี้อเปยขาย สองร้อย บาทค่ะ ถูกหรือแพงคุณผู้ชมตัดสินเอาเอง แต่ถ้าเทียบกับความตั้งใจของอเปยแล้วบอกเลยคุ้มสุดค่ะ ยังไงทางเราก็ขอให้อเปยแซนด์วิชขายดิบขายดีขายปัง ตามความตั้งใจของน้องนะคะ ส่วนเจมุกก็ถือแซนด์วิชเดินดุ่มๆมานั่งที่ลานตรงกลาง The Camping Ground ซึ่งเป็นโซนที่ทางตลาดจัดไว้ให้นั่ง แล้วก็แอบให้ทีมงานไปสั่งจิ้มจุ่มส้มตำมาให้นั่งจกซะเรียบร้อยคุณพระ แต่เห็นบรรยากาศของที่นี่แล้วน่านั่งมากค่ะ หายากนะคะสำหรับ community mall ที่มีต้นไม้ล้อมรอบ แล้วเราได้นั่งใต้ต้นไม้ใหญ่สูดอากาศให้เต็มปอด ซึ่งที่นี่เขาเปิด สิบโมงครึ่ง ปิดก็ราวๆห้าทุ่มสี่สิบห้ามากันได้ค่ะ
สบายๆเย็นๆแบบนี้มาได้เลยนะคะ The Camping Ground ปฏิพัฒน์สะพานควายตกเย็นมากระดังครอบครัวมานั่งกินอาหารหลากหลายมีความสุขเห็นไหมคะอย่างบุโกะก็มีความสุขสำหรับเสาร์นี้เราปิดความอร่อยกันที่นี่นะคะสำหรับเสาร์หน้า บุโกะจะพาไปที่ไหนในรายการตลาดสดพระรามสี่ต้องรอติดตามในช่องสามกดหมายเลขสามสิบสามวันนี้บุโกะลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ตลาดสดพระรามสี่
ก่อน
โพลิพัทจัดให้